ว้าวท่วมท่วม โอ้ เมนูใหม่ของหุยสุกี้เป็นร้านแรกในประเทศไทยที่ทำ กับสิ่งที่เรียกว่า สุกี้คลุกไม่ใช่คลุกธรรมดาเพราะว่ามีคลุกก็ไก่สองตัว โอ้โห มาเป็นเซตสุกี้คลุกแบบพร้อมคลุกจริงๆมีทั้งหมูเส้นผักครบ โรยแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านอันนี้คือน้ำจิ้มที่แบบอร่อยมากตอนที่เราไปกินบุฟเฟ่ต์คือชอบมาก พร้อมคลุกแล้ว จบ กินได้เลย น่าทานมากหุย สีน่ากินมากอ่ะ อืม คือน้ำจิ้มอ่ะโคตรจะ signature ของหุยสุกี้มันแบบ เปรี้ยวหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะ ไม่คิดว่าแบบเอามาคลุกอย่างเงี้ยอร่อย อืม ใครอยากกินคือเขาเปิดตัวแล้วสั่งได้ที่ ไลน์แมน เลยมี Delivery Grab and Go คือต้องลองแล้วอะ เด็ดจริงๆ